มาดูที่โอกาสที่สามครับ คือโอกาสที่จะเข้าสู่ด้าน B ด้วยการเริ่มต้นและการดำเนิน นะครับ กิจการที่มันต่ำกว่า เออ โอกาสที่เราจะย้ายไปอยู่ด้าน B ด้วยการเริ่มต้นที่ทำอะไรที่มันต่ำกว่า เงินทุนน้อยกว่า ความรู้ความสามารถน้อยกว่า ความชำนาญน้อยกว่า แต่มีโอกาสได้ที่จะย้ายไปอยู่ฝั่ง B ได้ มีอะไรบ้างครับ ต้องบอกว่าต้องบอกมีธุรกิจระบบเครือข่าย ลงทุนน้อยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงแล้วมีโอกาสสร้างฝันให้เป็นจริงได้ ก็คือการเป็นตัว B เป็นเจ้าของธุรกิจเป็น business owner ที่ไม่ได้เป็น self employee นะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กนะ แต่ต้องไปเป็น business owner หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของแฟรนไชส์ เจ้าของเครือข่าย แน่นอนครับมีอิสระเป็นของตัวเอง โอกาสที่เราจะย้ายตัวเองมาอยู่ฝั่งขวา ด้วยเงินลงทุนน้อยๆ ด้วยความเสี่ยงต่ำๆ ด้วยการใช้สองมือหนึ่งสมองทำธุรกิจขยายเครือข่ายของเราให้เติบโต แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ย้ายตัวเองลงไปอยู่เป็นตัว I เป็นนักลงทุน ก็ทำให้มีรายได้แบบเป็น passive income ขึ้นมาต่อเนื่องได้ อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจเครือข่าย ไม่ได้แค่ปีนี้ ไม่แค่เมื่อปีที่แล้ว มันเกิดอย่างนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปี ห้าสิบ หกสิบ ปี ในสหรัฐอเมริกาก็เกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จแบบจริงจังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปอยู่ฝั่งขวาอย่างแท้จริงมีเยอะแยะมากมายเลย มันเป็นบทพิสูจน์ของนักธุรกิจเครือข่ายมายาวนานทีเดียวนะครับอ่ะมาดูนะครับในโอกาสที่สี่โอกาสที่เราจะได้ลงทุนในธุรกิจประเภทเดียวกับที่คนรวยเขาทำกัน วันนี้อยากเป็นเจ้าของขายเนื้อสัตว์ใหญ่ๆ อย่างผมยกตัวอย่างอย่างบริษัท B หรือบริษัท C แล้วตามด้วยตัว P เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากถูกไหมครับ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดนั้นเนี่ยต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ วันนี้มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยถูกไหมฮะแต่โอกาสที่เราจะมีรายได้เหมือนกับมหาเศรษฐีหลายๆคนที่กำลังเกิดใหม่ในธุรกิจเครือข่ายมันมีเยอะทีเดียวเลย นี่คือโอกาสที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา ไม่ว่าคุณจะมีความรู้มาเท่าไหร่ มีประสบการณ์ในเรื่องใดมาก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะ เป็นคนที่มีเพศอะไร เป็นคนที่มีสีผิวอะไร เป็นคนที่นับถือศาสนาอะไร ประสบความสำเร็จในชีวิตมาหรือล้มเหลวมายังไงก็แล้วแต่ ในธุรกิจนี้สร้างความเท่าเทียมกันให้คุณได้หมดเลย โดยไม่มีความเหลื่อมล้ำทางการเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันแต่อย่างใด ตลาดใครตลาดมันครับ ตลาดของผมเพื่อนของผมท่านก็ไม่รู้จัก ตลาดของท่านเพื่อนเพื่อนของท่านผมก็ไม่รู้จัก ดังนั้นมันเป็น แล้วแต่ว่าตลาดของใครตลาดของมันจริงๆนะครับ ไม่มีการแทรกแซงกันได้ นี่คือความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคที่สร้างขึ้นให้เราได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจแบบเดียวกับที่คนรวยทำ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรวยมาก่อน ทำให้เกิดความเสมอภาค คนที่จบปริญญาเอกมาก็ต้องมานั่งเรียนในห้องเรียนในห้องประชุมเหมือนกับคนที่จบป สี่ คนที่เป็นชาวยุโรปอยากประสบความสำเร็จก็ต้องมาเข้าห้องประชุมแบบเดียวกับพี่น้องคนไทยพี่น้องชาวกัมพูชาพี่น้องชาวสปปลาวก็ต้องมาเรียนมาเข้าห้องประชุมแบบเดียวกันหมดเลยมันคือความเสมอภาคที่สร้างให้เกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าทำให้ความเท่าเทียมกัน ทางโอกาสในชีวิตเนี่ยนะครับมันเกิดความเท่าเทียมแล้วก็ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง นี่คือโอกาสที่เราเห็นว่าเป็นโอกาสที่สี่เลยครับคือความเท่าเทียมกันและความเสมอภาคที่เกิดขึ้น โอกาสที่ห้าครับ โอกาสที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริง ไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่บางครั้งดูมันไกลเกินเอื้อมจริงๆฝันอยากมีเงินเก็บสักห้าสิบล้านหนึ่งร้อยล้าน ฝันอยากเป็นเจ้าของรถยุโรปหรูๆสักคันหนึ่งฝันอยากเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงามฝันอยากท่องเที่ยวต่างประเทศตามที่ใจคุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในธุรกิจเครือข่ายมอบให้คุณได้หมดเลย มันเป็นบทพิสูจน์มาแล้วนะครับแต่ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเพราะถ้ายากมันก็ไม่มีคนทำได้แต่อันนี้มีคนทำได้มาแล้วเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคนทำได้ชนิดที่เรียกว่ามากมายมหาศาลทีเดียวที่เขาสามารถใช้ความอดทนมุ่งมั่นฝ่าฟันแล้วก็ไปพิชิตความฝันของเขาได้ในที่สุด มันอยู่ที่หัวใจครับมันอยู่ที่การเรียนรู้ครับมันอยู่ที่ความตั้งใจไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่การมองข้ามปัญหาแล้วเดินชนกับปัญหาแล้วแก้ปัญหา แล้วไปหยิบเอาความสำเร็จที่วางอยู่ข้างหน้า